สวัสดีท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับผม
พบกับ optfourtv อีกแล้วครับ
Modern Life Your Style
แต่งรถให้ทันสมัยโดนใจคุณครับท่านผู้ชม
ครับผมทาง Cat Channel ของเรานะครับ ทุกวันเสาร์ครับเวลาตรงนี้เลย
ใช่ครับ 1 ทุ่มถึง2ทุ่ม
ถูกต้องครับ
ทุกวันเสาร์ครับ อย่างที่พี่จอนบอก
1 ชั่วโมงเต็มๆ
ใช่ครับแล้วก็1สัปดาห์ที่ผ่านมาครับก็มีข่าวสาร
ครับ ครับ ครับผม
วงการรถยนต์มากมาย
ถูกต้องครับ
นะครับ ทั้งที่อยู่ใน Facebook รถซิ่งที่ผมอ่าน
ครับ
วุ่นวายมากพี่จอน
ใช่ครับ
หลายเรื่องหลายราวเลยนะครับสำหรับเกี่ยวกับวงการรถแต่งรถซิ่งนะครับ
อือฮึ ครับ
ก็ดูกันหน่อยละกันตอนนี้ใช้รถแต่งรถซิ่งก็
เหนื่อยนิดนึง
ระวังกันนิดนึง
ถูกต้อง
นะครับ ก็อย่าไปเปรี้ยวมากอะไรมากก็เป็นห่วงไว้
ใช่เมกะบางนาก็อย่าไปเข้าเขานะครับ อะไรประมาณนั้น
<laughs> ผมอุตส่าห์ไม่พูดถึงนะพี่จอนนะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราพูดไปเถอะ รายการเราเปิดกว้างอยู่แล้วนะครับ
นะครับ ก็เอายังไงดีก็มีบางกลุ่มที่เขา
อืม ฮาวเป้ง
เอาเปงนิดนึง
อืม
แต่ผมดูเขาก็ออกมาขอโทษเข้าไปขอโทษสถานที่กันแล้ว
อ่า
นะครับ ก็เราจะได้ใช้หรือจะไม่ได้ใช้เอาไม่ใช่เราสิ
เรา
พวกกลุ่มรถซิ่งจะได้ใช้หรือจะได้ไป
ไม่ได้ใช้
meeting ที่นั่นหรือเปล่าก็
ก็ติดตามกันตอนต่อไป
ใช่ก็เอาเป็นว่าถ้าได้ก็คือ
นะครับ โชคดีไป
โชคดีไป แต่ถ้าไม่ได้ก็ทำใจกันสักนิดนึงแล้วกันครับ
ถูกต้องครับ
ขาซิ่งทั้งหลาย
ถูกต้องครับ
นะฮะแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าคนที่ขับรถซิ่งนี่มีมารยาทมากขึ้นนะครับ
มา
รู้ว่าตรงไหนที่สมควรเล่นตรงไหนที่สมควรไม่เล่นหรือว่าเรียบร้อยหรือว่าอะไรเงี้ย
ดีครับ อืม ใช่ตรงไหนที่ตั้งด่าน ตรงไหนที่ไม่ตั้งด่าน
พูดไม่ถูกเลยอ่ะ
เอามาเป็นเรื่องจริง
<laughs> เอาละ
เอานะ
อ่ะจบไปตรงนั้นก็ระวังกันหน่อยแล้วกันนะครับ
ครับผม
ข่าวสารรถยนต์บ้านเราในรอบสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างครับพี่จอนวันนี้ครับ
วันนี้ ก็มีมาหลายข่าวเลยนะครับ
ใช่ครับ
เริ่มจากข่าวแรกครับ เป็นข่าวของค่าย Mazda นะครับ
เขาทำอะไรครับพี่จอน
Mazda Sale ประเทศไทยจำกัดนะครับ เปิดตัว 2 หนุ่มเซเลบนะครับ ที่เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุดของทางค่าย Mazda เขา
เราสองคน
ก็ดีสิ เราจะได้รวยๆบ้างนะฮะ
<laughs> ไม่ใช่นะครับ
เอาเป็นว่าเขารวยแล้วกันคนสองคนที่เขารวยอยู่แล้ว แต่ว่าเขาจะมารวยมากขึ้น แล้วเขาก็จะทำให้แบรนด์ Mazda เนี่ยขายดิบขายดีมากขึ้น
รวยด้วยหล่อด้วยใช่ไหม
ถูกต้องครับ ประกอบไปด้วยคนแรกครับก็คือคุณ
ณเดชน์ครับ
ณเดชน์
คิมิจุมิอะไรนะ
คูกิมิยะ
โอ้
ปะโถณเดชน์คูกิมิยะนะครับ แล้วก็คุณเจมส์มานะครับ
ครับ เจมส์มา
ถูกต้อง ทั้งสองคนนี้ก็จะเป็น brand ambassador คนใหม่ล่าสุดของค่าย Mazda นะครับ รวมถึงในเรื่องราวของการอัปเดตนะครับสำหรับเจ้า Mazda 2 นะครับ
ครับ
ตอนนี้ครับมีเรื่องราวของการปรับปรุง
มีการปรับปรุง
เรียกว่าแต่งหน้าทาปากเสริมคิ้วแต่งแก้ม
เอาให้มันสวยมากขึ้น
ถูกต้องครับ
นะครับเริ่มจากตรงไหนเลยพี่จอด
สำหรับ ฉายาของเขาเนี่ยเขาบอกว่าแต่งในสไตล์ของ Racing New Look เปลี่ยนสู่ความท้าทายนะฮะ
โอ้โห เก่าอันตัวเก่าเวอร์ชันเก่าก็ racing แล้วนะ
ถูกต้องครับ ก็จะมีในเรื่องของความสดใสมากขึ้นนะครับมีอารมณ์ของรถแข่งมากขึ้นตั้งแต่ด้านหน้าจนด้านท้ายนะครับ
ครับ
ด้วยสเกิร์ตหน้าและหลังดีไซน์ใหม่นะครับ
นะ
โฉบเฉี่ยวไปด้วยกระจังหน้าแล้วก็ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แบบทรงสปอร์ตด้วย รวมถึงเสริมความสปอร์ตดุดันด้วยล้ออลลอยลายสปอร์ตสีใหม่ขนาด 16 นิ้ว
โอ้โห
แน่นอนครับว่าภายในก็เพิ่มเติมมาให้จะมี
เปลี่ยนใหม่หมด
DVD ขนาด 7 นิ้วมาพร้อมกับหน้าจอที่เป็นทัชสกรีน มีรีโมท
โอ้โห
มีระบบบลูทูธ
โอ้โห
มีระบบเชื่อมต่อนะครับ iPhone iPod iPad i กระดอกกระดักด้วยนะครับ มี USB มี
<coughs> อย่างเงี้ย
AUX นะครับ และที่สำคัญนะครับ เรื่องของความปลอดภัย เรื่องของการกระจายแรงเบรก EBD ABS ต่างๆ นะครับ Mazda 2มีมาให้หมด
มีให้ครบ
ฉะนั้นเรียกว่าตอนนี้ใครที่จะซื้อ Mazda 2 ก็จะได้ในรูปลักษณ์ที่เจ๋งที่สุดแล้ว
โอ้แล้วอีกอย่างหนึ่งที่บอกมาเมื่อกี้พี่จอนตกไป
ครับ ครับ
ภายในเป็นสีดำทั้งหมดฮะ อื
นั่นแหละครับดุเด็ดเผ็ดมันมากขึ้นนะครับ
ม
นี่คือค่ายแรกก็คือค่าย Mazda
Mazda
ส่วนค่ายที่2ครับ ค่ายนี้ก็ปี๊ดเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยรถซิ่ง รถแรง รถแต่ง รถบ้านทั่วๆไป หันมาซื้อเยอะมากขึ้น
อ่ะ
นั่นก็คือค่ายของทาง Honda
Honda อ่ะถ้าผมเดาไม่ผิดต้องเป็น Brio กับ Amaze แน่นอน
ใช่ใช่
อื ม
ความดุเด็ดเผ็ดมันของ Honda Brio นะครับ ในกระแสของรถแรงตอนนี้เนี่ยมากันเยอะมาก
ใช่
ฉะนั้น Honda ก็เลยเอาใจคนที่ชอบความสปอร์ต
ครับ
นะครับ เปลี่ยนโฉมของ Honda Brio ในลักษณะของ minor change บางอย่าง
เพิ่งออกแล้วเปลี่ยนอีกแล้วเพิ่งออกนะ
เปลี่ยนเป็น minor change นิดหน่อย
อื ม
เรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็คือมีเรื่องราวของการทำให้ภายในสวยมากขึ้นนะครับ
ครับ
โดยการใส่โฉมแบบภายในแบบสีดำ black interior
ก็คือ black สีดำทั้งคัน
สีดำอ่ะใช่ใช่แล้วก็มีเรื่องราวของการแต่งห้องโดยสารภายในเนี่ยให้เป็นโทนสีเทาดำนะครับ
อืม อ๋อ
สำหรับรุ่นของตัว V ทั้งเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาใช่
ก็เพิ่มความดุดัน เพิ่มความดุดันขึ้นมาหน่อย
ที่สำคัญก็คือว่าจะมีการทำตรงนี้เนี่ยนะครับในการแต่งเข้มเนี่ยทั้ง Brio แล้วก็ Brio Amaze เลยทีเดียว
อืมทั้งสองรุ่นเลยทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะฮะโอ้
ใช่ ใช่ นั่นหมายความว่ารถที่เราได้เห็นกัน Brio ตอนนี้ก็จะเป็นโฉมใหม่ที่ภายในดุมากขึ้น
ครับ ใช่ครับถ้าเป็นตัวเก่ากว่านี้จะภายในจะเป็นสีครีม
สีเบจสีเบลดสีครีมใช่นะครับ
สีครีมสีเบจ ครับ อ่า
ส่วนข่าวสุดท้ายของสัปดาห์นี้ครับก็คือข่าวของค่าย Motor Expo นะครับ
ใช่ครับสื่อสากล
สื่อสากลครับ มีการเชิญชวนบรรดาสื่อมวลชนของพวกเรานี่แหละนะครับ
ครับผม
ไปร่วมโบลิ่งรวมใจสานสายสัมพันธ์สื่อมวลชน Motor Expo ครั้งที่ 7นะครับ
ครับ
โดยจริงๆแล้วเขาจัดไปแล้วแหละนะครับ แต่วันนี้เอาภาพมาให้ชมกันนะครับ
อืม ก็ผมก็ได้เข้าร่วมการแข่งขันด้วยนะพี่จอนครับ
เป็นไงครับไปขุดท่อล้างท่อ
โอ้โหฝีมืออย่างผมครับอยากฟังไหมครับว่าคะแนนผม10เกมที่โยนเท่าไหร่
บ๊วยอะครับ
12
<laughs> งานนี้นะครับไปจัดกันที่ Brio Rhythm and Bowl ชั้น 4 ที่ศูนย์การค้าเอสพลานาดรัชดาภิเษกนี่เอง
เทศปนะรัชดาใช่ครับ
ก็ขอบคุณทางสื่อสากลรวมถึง Motor Expo ที่จัดกันครั้งนี้ด้วยนะครับเป็นครั้งที่
ใช่ครับรายการนี้
7 แล้ว
เขาจัดกันทุกปีนะครับพี่จอน
ใช่ฮะใช่
ไปได้โยนกันทุกปีเลยสนุกสนานเลยใช่ครับ
ครับ ไปขุดท่อล้างท่อตลอดนะครับขอบคุณมาที่นี้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
และวันนี้สัปดาห์นี้รายการของเราครับ optfourtv จะมีอะไรดุเด็ดเผ็ดมันบ้าง
เดี๋ยวไปดูน้ำจิ้มไปดูน้ำจิ้มกันก่อนไหม
ครับผม
ในช่วงไฮไลท์ครับ
ครับ
To the Train ภาคต่อถึงเวลาขาซิ่งวิ่งจริงในสนามแข่ง จะมันจะฮาบ้าพลังขนาดไหน ตามไปดู แก๊งโชว์ meeting เบาๆกับฝัดสไตล์ เพราะเราอยากให้คุณอยู่ใกล้พื้นดิน How to มาชม Honda Accord 2.0 ลิตร จะนิ่มโก้หรูขนาดไหน พี่ฝันวินิจใจมีคำตอบ
เป็นผู้หญิงก็ต้องหาวิธีดูแลตัวเองตลอด
ผมจะบอกอะไรให้นะ ผู้หญิงเราเนี่ย ถ้าจะให้ดูดี มันต้องดีมาจากข้างใน ถ้าสุขภาพภายในดี อะไรอะไรก็จะดีตามไปด้วย
ยาว่านชักมดลูกสมุนไพร 777 ตราหมอเสง แก้ประจำเดือนมาไม่ปกติ ใช้แทนการอยู่ไฟ ขับน้ำคาวปลา ช่วยให้มดลูกเข้าอู่
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม
KC Wheel and Tri ผู้นำและจัดจำหน่ายล้อแม็กแบรนด์ KC และยางแบรนด์ไทแอดยางลูกครึ่งญี่ปุ่นแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ล้อแม็ก KC ผู้นำรายล้อที่ล้ำสมัย พร้อมด้วยคุณภาพและมาตรฐานระดับโลก ยางไทแอดยางลูกครึ่งญี่ปุ่น ด้วยมาตรฐานการรับรองจาก 15 ประเทศทั่วโลก ได้มาถึงประเทศไทยให้คนไทยได้ใช้แล้ว KC สัญลักษณ์แห่งคุณภาพ สอบถามรายละเอียดติดต่อ 086 355 3646 หรือ www.facebook.com/kcwheel ไกด์เพื่อนแท้รถคุณ หลากหลายผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ ที่ได้รับการยอมรับมามากกว่า 10 ปี สนใจติดต่อ STP Auto Care หรือสอบถามตามร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศ 089 154 1978 เพื่อวิสัยทัศน์ในการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้น เซนหลอดไฟหน้าฮาโลเจนซีนอน ช่วยแก้ปัญหาให้คุณได้ เซนมีให้คุณเลือก 5 สี ทุกฤดูกาลเลือกเซนวันนี้
สนใจสินค้าหาซื้อและสอบถามได้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศ
เบรกเป็นส่วนสำคัญสำหรับรถยนต์ เราจึงต้องทดลองให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดเพื่อรถของคุณ โดยผ่านการทดสอบจากสนามแข่งจริง แบรนด์คนไทยมาตรฐานระดับโลก เชื่อมั่นในคุณภาพ เบรกรันสต็อป
A N
A N มด
B bird
B bird นก
C cat
Cat อินเทอร์เน็ต A N A N มด B bird B bird นก C cat cat อินเทอร์เน็ต
เพราะการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด เราพร้อมเป็นผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตคุณภาพสูงสำหรับคุณ แคทอินเทอร์เน็ตต่อติดทุกจินตนาการ
เป็นไงครับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มวันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยน่าติดตามถูกต้องครับ
ซีฟู้ดเลยนะฮะ มีอะไรมาจิ้มหน่อยนี่เปรี้ยวปากเลยครับพู
ขอจิ้มแจ่วได้ไหม
ไอ้ยะ
ซีฟู้ดเบื่อแล้วช่วงนี้กินปูบ่อยกินน้องปูน้องหอยน้องกุ้ง เอ้ย
อาหารทะเลนะฮะ
ถูกต้องฮะ
อ่ะเราไปดูกันเลยดีกว่าครับในช่วง To the Trend วันนี้ครับ
ครับผม ครับ
เกาะติดนักแข่งจากสัปดาห์ที่แล้ว
สัปดาห์ที่แล้วเราไปที่งาน isuzu One Make Race นี่
ใช่ครับในงาน
ใช่ไหม
nitto3k Big Racing Car Thailand
อ๋อ
ที่เราไปเกาะติดชีวิตนักแข่ง 4 คนด้วยกัน
อ่า ครับ ครับ
สัปดาห์ที่แล้วเรารู้แล้วล่ะว่าเราไปตามใครถูกไหมครับ
อืม ถูกต้อง
สัปดาห์นี้ครับท่านผู้ชมครับพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ
ครับ
นักแข่งทั้ง4 คนครับ ได้ลงแข่งจริงแล้วฮะ
ครับ
เราก็จะไปดูเกาะติดชีวิตเขาด้วยในสนามแข่งว่าเขาใช้ชีวิต
อ่าฮะ
2 วันในการแข่งขันเนี่ย
ยังไงแล้วก็รู้สึกว่าสนามนี้
เป็นยังไง ฝนตก
ฝนเปียก
ฝนตก
ฝนตกเออ
ถ้า ฝนเปียก
ฝนตกพื้นเปียก
ใช่ครับ
เออเออ
ฝาเปียกฝืนปก
เออช่างมันเถอะเอาเป็นว่านี่คือเป็นเรียลิตี้ของนักแข่งเผื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยอยากจะเป็นนักแข่งอย่างเขาบ้าง
<laughs> ครับ ต้องทำตัวยังไง
ถูกต้อง
ใช่ครับลองไปดูเลยครับในช่วง
ไปชมกัน
To the Trend ครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมยังอยู่ในช่วงของการแข่งขัน nitto3k Big Thailand NASCAR 2013 ครับ รายการแข่งขันที่มีรถแข่งเข้าร่วมแข่งขันมากที่สุดในประเทศไทยณเวลานี้
หลังจากที่เรารู้จักคาดหน้าคาดตานักแข่งทั้ง 4 คนกันแล้วนะครับ วันนี้ละนักแข่งทั้ง 4 คนได้ฤกษ์เอาจริงสักทีกับการแข่งขัน race แรกในวันเสาร์ครับ การแข่งขันในรุ่น Full Race นะครับ จะต้องมีการจับฉลากกล่อง ECU กันซะก่อน เพื่อไม่ให้เป็นการได้เปรียบเสียเปรียบซึ่งกันและกันนะครับ ซึ่งกล่อง ECU นี้ก็ใช้ของ HKS
จับตอนไหนครับจับฉลาก
เดี๋ยวขึ้นไปจับแล้วครับ เดี๋ยวเก็บรวบรวมให้หมด 12 คันก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปจับฉลากกัน รอคันที่ 12 อยู่ได้มา 11 คันละ
ขึ้นมาจับฉลากด่วนเลยครับ
01อะไรนะ01หมุน
ไอ้รุ่น full race อะครับ เวลาขับเนี่ย มันก็ต้อง จับฉลากเปลี่ยนกล่องนะครับ ให้ ได้ความเท่าเทียมกันนะครับ แบบว่าสบายใจ แลกกล่องกันว่าได้เบอร์ไหนส่วนผมได้เบอร์9
คิดว่าฝีมือป๊อปเป็นไงบ้าง
ดีมากค่ะ
เก่งไหม
เก่งมากค่ะคือแบบว่าเขาแบบชนะตลอด
หนึ่งประสิทธิ์การยางครับ เมื่อกี้แข่งรุ่น F11 ครับออกสตาร์ทที่4แต่เนื่องด้วยอากาศมันฝนมันตกแล้วยางเราพลาดเลยใส่ยางไม่ได้ใส่ยางสวนครับพลาดล่วงมาเข้าอันดับที่7นะ ก็เดี๋ยวรอดูอีกรุ่นนึงครับ full race ครับออกสตาร์ทที่4ครับคอยโปรดรอชมนะครับครับผม
รายการนี้นะครับคุณปิงกับหนุ่มเม้งนี่พี่เม้งการยางนี่จับมือกันครับอยู่ในทีมเดียวกันโดยมีพี่ต้นครับจากพี่ต้นเลวดีครับเป็นผู้ service รถให้ในการแข่งขัน
มาทำอะไรครับเลยตอนเนี้ย
ไล่แปะติ๊กเกอร์ครับ สปอนเซอร์เยอะ
รุ่น Full Race นะครับ ได้เบอร์ 11 จับเพื่อความยุติธรรมครับ แลกกล่องกันทุกคัน 15 คัน แลกกันหมด ยุติธรรมแน่นอน 100%
พูดเลย
แดงแล้วเขียวนะครับนักแข่งครับแดงแล้วเขียวนะครับ
สวัสดีครับ
พูดเลยพี่
วันนี้นะฮะ
49นี่เนื่องจากความ
isuzu Full Race ของเราก็สตาร์ทที่ 1 แต่
ครับเป็นตกรถนะครับไปต่อท้ายนะครับจากสตาร์ทอันดับ2
ก่อนออกสตาร์ทสักประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยฝนตกลงมาแล้วก็ตกหนักบ้างเบาบ้างเราก็ตัดสินใจอยู่จะใช้
แดงตั้งแล้วครับ แดงท้ายขึ้นอ้าวยังไม่ออกครับ
ยางเป็นยาง wet race หรือเป็นยางแห้ง แต่ตอนนี้มันพื้น track เนี่ยที่เราดูเนี่ยพื้น track เนี่ยตอนนี้คือมัน
ดูไฟครับ
น้ำมันยังไม่ขึ้นมาบนพื้น track อะเราก็เลยตัดสินใจใช้ยาง
ไปแล้วครับ
แห้งฮะเดี๋ยวต้องลองดูครับเราก็ setting ช่วงล่างก็ setting ช่วงล่างแล้วก็ลมยางอะครับ
อ่ะครับ
และนี่อีกรุ่นหนึ่งครับ คือรุ่น Full Race ครับ เดี๋ยวเจอกัน ฝนตกอย่างเงี้ย เดี๋ยวได้รู้แน่
ผมเป็นคนเซ็ตรถแล้วครับ
ถึงเวลาของคุณปิงแล้วครับที่จะนั่งหลังพวงมาลัยเพื่อบังคับรถ isuzu เจ้า One Make Race นี้ ให้ไปให้เร็วที่สุดเดี๋ยวเรามาฟังดูครับว่าคุณปิงเขาตื่นเต้นขนาด ข้ามมาดูกันที่ฝั่งของทศพลจากทีมหมอเส่งกันบ้างครับคราวนี้ขน service ที่บอกว่าเป็นพนักงานของบริษัทมา service กันเต็มที่ครับ ส่วนความพร้อมของตัวนักขับเองก็คือทศพลเปี่ยมใยต้องบอกว่าสนามนี้ความพร้อมนี่ 100% ครับไม่ 100% ได้ไงล่ะครับท่านผู้ชมแม่มีคนมาคุมมาแต่งตัวให้สักขนาดนี้นะครับ ก่อนการแข่งขันในเลสแรกนี้นะครับฝนได้ตกลงมาครับทำให้นักแข่งแต่ละคนนี่บ่นกันเป็นเสียงเดียวเลยครับว่ามันลื่นแต่ยังไงครับต้องลองดูครับทั้งทศพลเปี่ยมใหญ่และคุณปิงครับจะทำผลงานได้ดีหรือเปล่าในเลสแรกนี้
ฝนตกไหวป่ะ
สู้ครับ อาจจะไม่เร็วหน่อยนะครับ มันอีกแบบพี่ ลื่นมากเลยครับ
ไหวไหมครับ
ไหวครับแต่ลื่นมากครับยังไงก็สู้ครับ
ฝนตกมีปัญหาไหมครับ
นักแข่งทั้งสองท่านครับที่ลงทำการแข่งขันในรุ่น Isuzu One Make Race ก็พร้อมกันแล้วครับเราลองมาดูครับและเอาใจเชียร์ทั้งสองท่านครับว่าเขาจะทำผลงานได้ดีหรือเปล่ารถออกไปแล้วครับท่านผู้ชมในช่วงทำการแข่งขันครับรถของพี่หนุ่มนี่ก็ยังคงรักษาแล้วก็รักษาระดับการแข่งขันมาตรฐานในการขับขี่ได้อย่างดีครับแต่ที่น่าเป็นห่วงครับคุณปิงครับ สนามนี้ถนนลื่นด้วยและด้วยประสบการณ์อันน้อยนิดของคุณปิงครับ สนามนี้หมุนไปหลายรอบเลยทีเดียวครับขอบสำหรับคุณปิง
รถผมในการดูแลของผมตอนนี้ตกกันอยู่อันดับ2ตกไปอยู่ที่6นะครับตอนนี้เพราะว่าถนนลื่นมากแล้วฝนตกหนักด้วยแล้วก็ วิ่งสูสีกันแต่ยัง 18ยังนำอยู่ครับยังเป็นที่1อยู่ครับ ครับตอนนี้ถนนลื่นนะครับเบอร์18ก็ยังนำอยู่นะครับพี่หนุ่มก็ยังอยู่อันดับที่ประมาณ16นะครับแต่คุณปิงก็ยังไม่มีการเสียหลักก็ยังประคองรถได้อยู่ดีครับแต่ตำแหน่งเดี๋ยวต้องตรวจกันดูพรุ่งนี้กันอีกทีครับ
แม่ สำหรับพี่หนุ่มจากเม้งการยางนี่น่าเสียดายจริงๆครับรถเกิดชนกันซะก่อนหล่นมาอยู่ที่30เลย สงสัย เลสหน้าครับวันรุ่งขึ้นมีเหนื่อยแน่นอนนะพี่หนุ่มนะ ในการแข่งขันเลสแรกนี้นะครับทศพลเปี่ยมใยนี่หมุนไปรอบหนึ่งเพราะเกิดจากใจร้อนที่จะแซงคันหน้านะครับอันดับเลยตกลงไปเหนื่อยแล้วครับงานนี้สำหรับทศพลเปี่ยมใย จากค่ายหมอเสง ส่วนคุณปิงครับมือใหม่ของการแข่งขันในเลสแรกนี้แข่งวันเสาร์หมุนไปหลายรอบทีเดียวเช่นกัน คุณปิงบอกว่าสนามนี้แข่งหมุนครับแต่ก็ยังสามารถแข่งจนจบครบ7รอบด้วยกันได้นะครับต้องตบมือให้กับคุณปิงสักนิดนึง ส่วนหนุ่มเม้งการยางนะครับที่ลงการแข่งขันในรุ่น One Make Race และ Full Race นะครับในรอบ qualify ของรุ่น One Make Race นั้นนะครับขึ้นมาอยู่อันดับ1เลยทีเดียวครับแต่ก็ทำได้ดีครับแล้วก็จบอันดับไปมีโพเดียมด้วยแต่ในส่วนในรุ่นของ Full Race นั้นก็ยัง เป็นรองนักแข่งที่อันดับหัวหัวของเมืองไทยในรายการนี้อยู่ครับก็ต้องเอาใจช่วยกันต่อไปครับ ส่วนป๊อปอวิโรจน์นั้นนะครับแข่งในรุ่น Full Race วันเสาร์นะครับล้อแม็กเกิดมีปัญหานิดหน่อยครับทำให้ต้องประคองรถ เพื่อให้จบการแข่งขันทำให้วันอาทิตย์นี้ต้องออกสตาร์ทในอันดับที่ล้าหลังสักนิดนึง แต่ลอง มาดูครับว่า ป๊อปอวิโรจน์ใน race ต่อไปนั้นจะขึ้นโพเดียมได้หรือเปล่า
วันนี้เขาแข่งหมุนใช่ไหมพี่
พรุ่งนี้อีกเลสหนึ่งจะมีวิธีแก้ไงดีครับ ถ้าฝนตกแบบนี้
เดี๋ยวผมต้องเซตใหม่ครับ วันนี้ยางหลังชุ่มเลยครับ
คืนนี้ service เหนื่อยไหมครับ
ผมว่าทั้งคืนนะครับ
จุดไหนบ้างครับคุณตี
เต็มๆนะครับ
สวัสดีครับ ผมหนุ่มเม้งนะครับ วันนี้ก็ได้ขับ One Make Race นะครับ 3K แบตเตอรี่ คือวันนี้สตาร์ทดีนะครับที่ 2 แต่ออกไปนำไปที่ 1 โดนชนด้านหน้า ยับเลยแบบนี้เลย ก็ลงไปอยู่ที่ 30 แต่ก็ไล่ขึ้นมาได้อันดับที่ 15 นะครับ วันนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ เต็มที่ แน่นอน
พรุ่งนี้สภาพตัวรถแก้ไขทันไหมครับ
แน่นอนครับ ทีมช่างของเราสุดยอดอยู่แล้วต้นเร็วดี เดี๋ยววันนี้จะแปลงโฉมคันนี้ให้เป็นเหมือนเดิมครับผม
พี่ต้นครับ
เดี๋ยวอีกประมาณ2 ชั่วโมงครับ
คืนนี้ได้นอนแน่นอนเหรอ
ไม่ต้อง6 โมงเย็นก็เสร็จแล้ว
พรุ่งนี้มีเหลืออีก race หนึ่งครับ สตาร์ทน่าจะอยู่จะเหนื่อยกว่าวันนี้หน่อยแต่ก็ถ้าฝนไม่ตกก็ผมว่ามีหัวแถวแน่
S นี้อ่ะ S2 อ่ะ
ผมก็เข้าทุกรอบอ่ะ ไม่เป็นไรเลย แล้วไม่เป็นเหมือนเมื่อวานบึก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 แต่เป็นหนักเลยเลี้ยวไม่เข้า
ไม้ดูแม็กเลยไม้ในรอบแรก
เยอะไหมพี่
เยอะ
เยอะเลยเหรอ
ก็มันจะมีดูกระแทกกับตัวหัวไล่ลมได้
เป็นไงบ้างครับ
มันดีครับ แต่ เสียดายมีปัญหาที่แม็กนิดหน่อย
ครับผม วันนี้ก็เรามีปัญหาเรื่องแม็กแตกนะครับเพราะว่าตอนนี้ S1 กับ S2 เนี่ยน่าจะมีปัญหาเรื่อง curve มันจะตรง apex มันน่าจะใหญ่ เพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องแม็กเนี่ยประมาณ 5-6 วงนะฮะประมาณที่เราซ้อมมา 2-3 อาทิตย์เนี่ยฮะ พรุ่งนี้เราจะเตรียมการใหม่ให้ดีที่สุดครับ
เห็นโค้งก่อนเข้าทางตรงครับแล้วตกมาอยู่สุดท้ายแล้วค่อยๆเก็บขึ้นมาทีละคันครับเหนื่อยแล้ว ใจร้อนไปนิดนึงครับ เดินคันเร่งเร็วไปหน่อย วันนั้นน่าจะอยู่ต้นๆแล้วครับ แต่ก็เก็บขึ้นมาได้หลายคันอยู่ครับ
ไกด์เพื่อนแท้รถคุณ หลากหลายผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถยนต์ ที่ได้รับการยอมรับมามากกว่า 10 ปี สนใจติดต่อ STP Auto Care หรือสอบถามตามร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศ 089-154-1978